โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ครับ
และหมวยอริสรากำธรเจริญค่ะวันนี้เราเริ่มต้นด้วยกระแสที่คนในสังคมยังงงอยู่เลยค่ะว่าจะเชื่อฝ่ายไหน
อืม สายไหมจะรอดไหมรอบนี้
ค่ะ
สายไหมต้องรอดรอบนี้จะรอดไหม
เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายนะคะเป็นน้องคนหนึ่งค่ะน้องผู้หญิงที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นไปร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือว่าถูกนายจ้างทำร้ายร่างกาย
อืม ครับ เรื่องนี้นะพี่หมวย ถ้าเราฟังมาตั้งแต่ต้นนะ เราจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยนะ ผมนั่งดูเนื้อหานะคุณผู้ชม ผมยังต้องมานั่ง นึกว่านิยาย ไปทำงาน นายจ้างทรมาน ไม่ให้ออกจากบ้าน ไม่ให้ออกจากร้าน แถมไม่จ่ายตังค์ด้วย แล้วเขามาเล่ามาเขาว่ายังไงบ้างนะพี่หมวย
ค่ะ ก็คือถูกนายจ้างทำร้ายร่างกายทั้งใช้ไฟที่ burn ซูชิ
อ่า
burn ตามร่างกาย ตามร่างกายใช่ค่ะ
เบิร์น โห
ที่อวัยวะเพศก็โดน
อือหือ
ตัวน้องมีแผลเต็มตัวเลยค่ะ
อันนี้คือภาพจริงๆ
ภาพจริง
โอ้โห
แล้วก็เนี่ยค่ะเห็นที่
เฮ้ย
มันเป็นเหมือนกรรไกรตัดหญ้าค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เบิร์นแล้วเนี่ย
ไปหนีบน้อง ค่ะ
เหมือนติดเชื้อด้วยเลยอ่ะ
แล้วบางทีก็เอาแอลกอฮอล์ราดแล้วก็จุดไฟ
เฮ้ย
เวลาน้องทำผิดเวลาที่มีลูกค้า complain ก็จะไปลงกับน้อง
อื้อหือ
น้ำร้อนราดก็มี
อ่ะ นี่นี่ อันนี้เห็นชัดหน่อย
ค่ะ
โอ้โห
ไม่เฉพาะเรื่องของแผลเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ของน้องพี่รน
ครับ อืม
น้องบอกว่าน้องต้องทำงาน เตรียมร้านทุกอย่างเตรียมวัตถุดิบแล้วพอลูกค้ากลับน้องก็ต้องเก็บล้างบางทีกว่าจะได้นอนนะคะเก็บไปเสร็จเกือบหกโมง
อืม อืม อ่า
เช้าก่อนเก้าโมงก็ต้องเปิดร้านก็ต้องตื่นขึ้นมาเตรียม
อืม
แล้วน้องนอนอยู่ที่ไหนน้องนอนอยู่ในครัวร้อน
อืม
น้องไม่มีหมอนนะคะใช้แกลลอนหนุนหัว
โอ้ อันนี้คือที่นอนเขา
ที่นอนของน้อง
อ่า
แล้วอาหารการกินของน้องค่ะพี่รน
ครับ
น้องบอกว่าน้องได้กินข้าววันละมื้อกับไข่สองฟอง
อืม อืม
แล้วถ้าวันไหนน้องไปเอาเศษอาหารเหลือจากลูกค้ามากินอย่างเศษผักถ้าเอาเศษผักมากินไข่ก็ถูกตัดไปหนึ่งฟอง
ครับ อ่า อ่า
แล้วน้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ
อืม
เงินเดือนก็ไม่ได้เงินล่าสุดที่น้องจับก็คือตอนต้นปีห้าสิบบาท
ครับ
ที่นายจ้างให้แตะเอีย
อืม
แล้วเงินอันอื่นน้องก็ไม่ได้อันนี้คือที่น้องมาร้องนะคะ
เห็น เห็นมีเรื่องของลูกของน้องด้วย
ใช่
วันนี้สะเทือนใจ
ค่ะคือน้องบอกว่าน้องคลอดลูกออกมาแล้วทางนายจ้างเนี่ยแหละค่ะคือ ให้เอาลูกน้องไป
ให้มูลนิธิ
ให้มูลนิธิ
อ่า
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนายจ้างก็จะพูดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วน้องบอกนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะพอน้องรู้ว่าตั้งครรภ์คือน้องเคยอยู่ที่ร้านนี้มาก่อนแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับมาในรอบที่สองตอนกลับมาเนี่ยน้องยังไม่รู้ว่าท้องแต่พอไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาแล้วรู้ว่าท้องอะค่ะแฟนน้องก็จะเอาน้องไปอยู่ด้วยไม่ต้องทำงานแต่ว่าเจ้าของร้านไม่ให้ไป
อืม อืม ครับ
แล้วเจ้าของร้านพอรู้ว่าแฟนน้องจะเอาตัวน้องไปไปแจ้งความด้วยว่าแฟนน้องพรากผู้เยาว์เพราะว่าน้องอายุสิบเจ็ดปี
ว้าย เฮ้ย
พอแฟนน้องถูกดำเนินคดีไปเพราะฉะนั้นน้องก็เลยอยู่กับที่ร้านก็เลยทำงานให้ที่ร้าน
คือฟังมาเหมือนนายจ้างเนี่ยไม่อยากให้อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจมาจับผู้ชาย
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็มาอยู่ที่ร้านต่อ
น้องมาอยู่ที่ร้าน
อืม
แล้วทางลูกของน้องค่ะจริงๆแล้วน้องก็อยากเลี้ยงเองแต่ว่าในจ้างก็เอาลูกของน้องไปให้มูลนิธิ
อืม
อันนี้เป็นฝั่งของน้องค่ะ
ฝั่งของน้อง และเห็นบอกตอนจะออกมาหนีออกมาด้วย
หนีออกมาปีนฝ้าค่ะ
โอ้โห
ปีนฝ้าออกมาคือกลัวมือไม้สั่นให้ดูคลิปที่น้องออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ
อืมครับโอ
มีตรง้นี้แล้วมีตรงไหนอีก
ย
ไม่ไอ้ตรงเนี้ยหนูไปโดนอะไร
พี่ ปีนกำแพง
โดนเขาโดนเขาตี เขาอะไรตี
พี่แต่หนูกลัวเขากลัวว่าเขาจะมาค้นบ้าน
ไม่เป็นไรเขาอะไรเขาอะไรตีหนู
ไม่ต้องกลัว
หนูตายไปไม่มีใครช่วยนะ เขาตีขนาดนี้เขากะให้หนูตายเลยนะ
หนูเคยเลือดอาบมาแล้ว
ไม่เขาเขาอะไรตีหนู
มันเหมือนมันมันเป็นที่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 หนีบเหล็กอะ
ค้อน เออ
มันเป็นที่ทันเหล็กมันเป็นที่ตัดเหล็ก
ที่ตัดเหล็กเลยเหรอ
นี่ยังมีอาการขวัญผวาอยู่ในขณะที่กำลังคุยพูดคุยกันแต่คุณผู้ชมครับเราดูคลิปเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยเจ้าของร้านโหดจังก็ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าของร้านด้วยเขาชี้แจงทุกประเด็นได้หมดเลยนะพี่หมวยตั้งแต่ประเด็นเรื่องของอ่ะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเนี่ยเขาชี้แจงค่อนข้างละเอียดนะ
ค่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแบบนั้น
อืม
แล้วน้องเป็นคนที่ชอบทำร้ายร่างกายตัวเอง
อืม
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องยาเสพติดด้วย
คือเขาบอกว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยที่น้องทำร้ายร่างกายนะพี่หมวยเขาบอกว่าน้องเคยอยู่กับเพื่อนที่ทำงานที่นี่ด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละแล้วปรากฏมีปากเสียงกันแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอว่าใช้สารเสพติดด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยไล่เพื่อนอีกคนออกแต่ให้น้องเนี่ยยังอยู่ที่ร้านต่อนี่คือที่เจ้าของร้านบอกมาส่วนที่บอกว่ามีแผลตรงเนี้ยเจ้าของร้านก็พูดน่าคิดพี่หมวยคุณผู้ชม ถ้าเขาทำขนาดนี้ข้างบ้านรู้หมดแล้วแผลขนาดนี้เสียงเสียงออกไปนิดเดียวข้างบ้านต้องรู้แล้วและถ้าเขาทำขนาดนั้นอยู่กับเขาทำไมต้องเป็นปี
ค่ะ เขาก็บอกว่าเงินเดือนก็จ่ายตามปกตินะคะอาหารการกินก็ให้กินไม่ได้ให้กินแค่วันละมื้อกับไข่สองฟองก็คือวัตถุดิบต่างๆก็คือทำได้มันมีวัตถุดิบอยู่ภายในร้านแล้วก็พูดเรื่องวันที่ปีนฝ้าหนีค่ะเขาบอกว่าวันนั้นก็คือไปจับได้ว่าน้องเนี่ยขโมยของและเขาจับไม่ให้อภัยแล้วปรากฏว่าทางน้องวิดีโอคอลมาขอให้ให้อภัย
อืม เออ อืม
แล้วถ้าเจ๊ไม่ให้อภัยก็จะทำร้ายร่างกายตัวเองก็เลยกรีดหน้าตัวเอง
อืม
แล้วจังหวะที่ปีนออกมาก็คือทางเจ๊บอกว่าเจ๊ออกไปดูลูกค้าอยู่ข้างหน้าแล้วน้องก็กลัวความผิดก็เลยปีนฝ้าหนี ก็ไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันนอกจากนั้นกรณีที่ทางน้องเขาบอกว่าทางเจ้าของร้านเป็นคนให้มูลนิธิมาเอาลูกเข้าไป
อืม
มูลนิธิกับทางเจ้าของร้านเขาบอกว่าอย่างนี้คนที่พยายามจะให้เอาไปก็คือตัวน้องเองเพราะว่าสถานที่เลี้ยงเนี่ยมันใกล้กับแหล่งขยะและมูลนิธิจะดูแลได้ดีกว่าแต่พี่หมวยผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะคุณผู้ชมการที่เราจะยกลูกให้มูลนิธิไปเลี้ยงนะพี่หมวย
ค่ะ
ไม่ค่อยเจอ ผมไม่ค่อยเจอใครยกไปให้ง่ายๆ
อืม ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีเหตุที่แม่เขาเลี้ยงไม่ไหวหรือเจ้าหน้าที่ของภาครัฐหรือมูลนิธิเขาเห็นว่าถ้าให้เลี้ยงเด็กอาจมีปัญหาหรือเป็นอันตรายเขาถึงเอาไปเลี้ยงเอง อันนี้มุมรณรงค์นะอย่าอย่าอย่าเพิ่งมาทัวร์ลงนะรณรงค์ยังรอดอยู่ตอนนี้
อืม ค่ะ
อ่ายังไงต่อพี่หมวย
ก็ยังมีปอซึ่งเป็นลูกจ้างที่เคยอยู่ด้วยกันกับน้องเอนามสมมุติเนี่ยแหละค่ะที่พอเรื่องนี้เป็นข่าวทางปอก็มาทางปอมาก็มาเพื่อจะยืนยันนะคะบอกว่าเจ๊ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอย่างที่เป็นข่าว
อืม ครับ อืม
แล้วเขายืนยันเลยว่าตอนที่อยู่ด้วยกันจะกินอะไรก็กินได้ไม่ได้ถูกห้ามกินขณะที่ว่าเกลือเม็ดหนึ่ง
อืม
ยังเอาไปไม่ได้ตามคลิปที่น้องบอกอันนี้ก็เป็นในมุมในมุมของเพื่อนร่วมงาน
อุ้ยตอนนายจ้างออกมาพูดนะน่าสงสารน่าสงสารนายจ้างนะนายจ้างพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ไล่ไปรอบหนึ่งแล้ว ก็ยังต้องกลับเอามาดูใหม่เพราะว่าสงสาร
ค่ะ
เออเราเข้าใจมุมนายจ้างนะบางทีสงสารเด็กน้องตอนนั้นอายุสิบเจ็ดเองนะ
อืม
คือยังเป็นเยาวชนอยู่เลยในขณะที่ยังต้องตัดสินใจหลายๆอย่างแต่คนถามเยอะสุดท้ายอย่างเงี้ยเรื่องโอละพ่อไหม
อืม
ที่หมวยว่าเรื่องโอละพ่อไหม
จะเชื่อฝั่งไหนใช่ไหมคะ
มันมีสองฝั่ง
ค่ะ
เรานำเสนอให้สองด้านลองเสพดูว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามรณรงค์รณรงค์ว่าคิดว่าอัยการฟ้องเจ้าของร้านแน่นอน
อืม
เพราะว่าเด็กยืนยันว่าถูกเจ้าของร้านกระทำส่วนเจ้าของร้านจะทำจริงไม่จริงเนี่ยต้องเป็นกระบวนการของศาลตัดสินแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่พี่เอกสายไหมต้องรอดก็ยังยืนยันนะคะว่าข้อมูลต่างๆที่ทางน้องให้มาค่ะมีคนมาสนับสนุนว่าเห็นน้องถูกทำร้ายร่างกายจริงแล้วพี่เอกก็เดินเรื่องต่อเนื่องอะค่ะหลังจากที่เจ้าของร้านออกมามีทั้งพาไปกระทรวงสาธารณสุขไปตรวจเรื่องสุขภาพจิต
ไปตรวจนี่ด้วย
แล้วก็ไปตรวจเส้นผมเพื่อจะดูเรื่องของสารเสพติดเพราะว่าในจ้างบอกว่าน้องมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม ครับ ยังต้องหาความจริงกันต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะครับสายไหมต้องรอด ต้องรอด
ค่ะ
<laughs> สายไหมต้องรอดรอบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าครับโหนกระแสแต่เช้ามาติดตามกันต่อครับเอ๊ดูซิความรักของชายคนหนึ่งกระโดดเกาะฝากระโปรงรถเลยนะครับมาดูกันต่อครับช่วงหน้าโหนกระแสแต่เช้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาต่อกันในโหนกระแสแต่เช้านะครับมาดูกันครับที่โปรยไว้ล่าสุดเมื่อกี้นี้นะครับความรักของชายหญิงคู่หนึ่งคุณผู้ชมรักกันมากก็ต้องรักกันจริงๆรักกันถึงขั้นว่าจะขับรถไปไหนยังต้องตามไปหาเลยครับ
ค่ะ
เป็นภาพการง้อของความรักคู่หนึ่งนะครับแต่ว่าการง้ออาจจะใช้ความรุนแรงไปนิดนึงถึงขั้นต้องไปถึงมือคุณกันจอมพลังอีกแล้วพี่หมวย
อืม ค่ะ เพราะว่ามันเกิดเหตุที่ผู้ชายคนหนึ่งนะคะพยายามตามจะไปง้อแฟนของตัวเองแฟนเห็นขับรถหนีออกมาคือก่อนหน้านี้เขาหนีไปอยู่กับเพื่อน
อืม ครับ
แต่ว่าฝ่ายชายก็ยังตามไปค่ะแล้วพอง้อไม่สำเร็จกระโดดเกาะหน้ารถแบบนี้
อืม
ดูคลิปเลยค่ะสิบสามตุลาคมนะคะ รถคันนี้จะมีสไปเดอร์แมนเกาะอยู่
เห็นไหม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 เอ๊ะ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 อะไรวะอะไรวะ
ฝ่ายหญิงก็พยายามขับมาที่รปภ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ให้รปภช่วย
เอ๊ะเนี่ยดูนะดูนะเราพอช่วยไหมช่วยไหมเอ๊ะนี่คุณคนดูมาลุ้นกันด้วยกันนี่รอพอจะช่วยไหม
รปภมีสองหรือสามคนนะคะเนี่ย
ปกติหมู่บ้านหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามพี่หมวยเดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะวอเพิ่มมาอีกอันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะ อืม
พยายามจะคุยกับ คนรักเก่าใช่ไหมพยายามง้ออยู่
ค่ะ
นี่นี่เฮ้ย
พอไม่สำเร็จแบบนี้ค่ะ
นี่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  นี่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ทำไมรปภถึงยืนเฉยพี่ผู้ชายอยู่กันต้องสามคน
เขาแจ้งตำรวจอยู่ปะคะ
อ๋อ รปภโทรหาตำรวจอยู่โอ๊ยตายแล้วก็โดนลงขอโทษขอโทษจริงๆเอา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 
โอ้ย โอ้ยแต่มันไม่ทันน่ะกระจกหน้ารถแตกอะค่ะ
กระจกหน้ารถแตกแรงขนาดไหนเนี่ยดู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  กระจกหน้ารถนี่ไม่ได้ธรรมดานะอ่ะเหตุการณ์ตัวนี้นะครับเกิดขึ้นจากการพยายามง้อของชายหญิงคู่หนึ่งนะครับ สุดท้ายก่อนหน้านี้ผู้หญิงบอกว่าที่หนูไม่ยอมให้ผู้ชายง้อเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพยายามเอามีดมาจี้คอหนูให้หนูกลับไปคืนดีด้วยหนูก็ไม่เอาสิคะจนสุดท้ายหนูตัดสินใจว่าไม่อยู่ด้วยกันแล้วฝ่ายชายเอาภาพโป๊ของหนูไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
นี่ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เลยพี่หมวย
ก็สิบสามตุลาเนี่ยค่ะไปแจ้งความแล้วนะคะข้อหาลามกอนาจารนำภาพลามกอนาจารเข้าคอมพิวเตอร์แล้วสิบแปดตุลาคมอะค่ะก็ไปแจ้งความข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ความเสียหายที่หนักที่สุดนะครับไม่ใช่การที่คุณไปทุบรถนะแต่การที่คุณเอาภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่มันเป็นภาพไม่เหมาะสมไปโพสต์ลงมีเดียแล้วมันก็จะอยู่ในระบบอย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนี้คือหนึ่งในพรบคอมนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารโทษห้าปี ปรับหนึ่งแสนแต่ที่ผ่านมาพี่หมวยรู้ไหมที่ผมรู้มานะ เอาภาพเมียเก่าเอาภาพผัวเก่าไปโพสต์อย่างนี้ ติดคุกแบบไม่ค่อยรอลงอาญานะเขามองเรื่องความเสียหาย
ค่ะ อืม
ส่วนกระจกรถเนี่ยแค่ซื้อมาเปลี่ยน
ค่ะ
อ่ะก็หาทำให้เสียทรัพย์สามปีหกเดือน ไกล่เกลี่ยได้อีก
อืม
แต่ไอ้ปล่อยภาพลามกเนี่ยอันตราย
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้จบยังไงพี่หมวย
เรื่องนี้ล่าสุดก็คือจับได้จับทางฝ่ายชายได้แต่ได้รับการประกันตัวออกไปทีนี้ฝ่ายหญิงก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าพอออกไปแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตยังไงทางตำรวจทางผู้กำกับบอกว่าเดี๋ยวก็จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้
อืม อ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ตามอีกกระแสหนึ่งค่ะเสี่ยแป้งนาโนดค่ะผู้ต้องขังเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชที่แหกคุก
อืม
วิธีการก็คือตอนนั้นถูกนำตัวไปเพื่อจะไปทำฟันปรากฏว่าพอไปถึงแล้วหมอเลื่อนนัด
อืม ครับ
ก็แกล้งวูบหมดสติ
อ่า
แล้วก็แอดมิดระหว่างนั้นนะคะก็มีการประสานลูกน้องเอาครีมมาเพื่อจะตัดโซ่ตรวน แล้วสุดท้ายหนีไปได้จนถึงวันนี้นะคะก็ยังตามหาตัวเสี่ยแป้งอยู่
นี่พี่หมวยเล่านะคุณผู้ชมเหมือนกำลังนั่งฟังหนังอยู่อะเหมือน spoil หนังอยู่นี่เหมือนหนังเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่
คือช่วงจังหวะจะต้องส่งตัวไปรักษาพยาบาลคือในเรือนจำอะคุณคุณผู้ชมเข้าใจไหมว่าพอป่วยอะมันจะมีหมอประจำแต่บางอย่างหมอประจำรักษาไม่ได้ก็จะมีการส่งต่อเหมือนกับกรณีการส่งคนไปรักษาโรงพยาบาลโรงตำรวจชั้นสิบสี่อะคล้ายๆกันในระหว่างการส่งไปเฮ้ย
ค่ะ
ทุกๆครั้งนะครับผมเคยคุยกับเจ้าที่เรือนจำนะทุกๆครั้งที่เราเอานักโทษออกจากนอกเรือนจำนั่นคือความเสี่ยงภัยสูงสุด
ค่ะ
เพราะออกนอกเรือนจำไปมันพ้นมันพ้นรั้วแล้ว แสดงว่าในครั้งนี้มันมีการวางแผนกันมาว่าพอป่วยเสร็จปุ๊บให้ไปอยู่ตรงนี้แล้วความปลอดภัยมันจะน้อย
ค่ะหลายคนสงสัยเลยนะคะว่าทำไมหมอเลื่อนนัดไม่มีการเช็คก่อนคือเอาตัวออกไปถึงโรงพยาบาลแล้วถึงรู้ว่าหมอเลื่อนนัดไม่ได้มีการประสานกันก่อนหรอ
เออ เอาจริงๆนะบางทีรณรงค์ไปศาลไปรอฟังคำตัดสินศาลบางทีเจ้าหน้าที่ลืมเบิกตัวจำเลยมาก็มี <laughs> ผมก็ต้องกลับไปแล้วรอรอบหน้านัดกันใหม่ผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่เขาจะไม่เช็ค
ค่ะ เหรอ ค่ะ อืมอ่ะ
คือถ้าเขาเช็คผมไม่ต้องไปเกอร์ไง
แล้วพี่รนแล้วพอไปถึงหมอเลื่อนนัดวูบหมดสติ วูบหมดสติแล้วพวกชีพจรต่างๆของเราอะค่ะคือถ้าแกล้งวูบใช่ไหมคะแล้วทำไมคุณหมอถึงให้แอดมิดต้องนอนโรงพยาบาล
เออ อืม อ่า เวลาคนเป็นลมต่อหน้าก็ต้องแอดมิดก่อนไหมอ่ะ อ่าเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ที่คุณวูบมาเนี่ยเส้นประสาทข้างในเป็นไรหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าคุณหมอผมปวดหัวมากเลยโอ้ยปวดเหลือเกินหมอขอแอดมิดก่อนไม่ไหวแล้วมันมีความเป็นไปได้
อืม
<laughs> มันมีความเป็นไปได้
แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็แหกคุกสำเร็จก็จะเป็นภาพที่ออกมาจากลิฟต์นะคะแล้วพี่รนเขากล้าหาญมากนะคะเขาไม่ปิดบังใบหน้าเลย
ครับ โอ้
เขาเดินออกมาแบบนี้ค่ะ
แสดงว่าจิตใจเขาเข้มแข็งมากเขาไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเลยนะ
ค่ะ
เขาพยายามเนียนๆมา
อืม ไม่ปิดบังใบหน้าเลย
อ่า
คนที่เห็นจิรวุฒิหรือว่าลูกวัวก็ถูกออกหมายจับนะคะ
ครับ
ยังหลบหนีอยู่
เองไม่รอดหรอกบอกเลย
ค่ะ
ไม่รอดหรอกเจออย่างนี้
แล้วพอออกมาค่ะก็มีรถสามคัน
อืม
ก็จะเห็นเลยค่ะมีซีวิกสีดำนี่รถที่พาหลบหนีคันนี้นะคะฝ่าไฟแดงไปแล้วก็มีไตตันลูกวัวเมื่อกี้ค่ะ
อ่า ครับ
ขับรถคันนี้แล้วเสียแป้งมากับรถคันที่สามก็คือดีแม็ก
อ่า
คันนี้บิ๊กหรือว่าจักรีเป็นคนขับก็ถูกออกหมายจับแล้วยังจับไม่ได้
แหมคุ้นๆนะคุ้นๆนะเหตุการณ์เนี่ยเหมือนเหมือนเราไอ้ขับพาหนีกันอย่างนี้เนี่ยคุ้นๆไหม
ค่ะ
<laughs> เหมือนแถวนครปฐมไงไม่รู้นะขับกันเป็นขบวน
ที่เป็นขบวนเลย
อันนี้เป็นขบวนเลยนะอ่า
ค่ะ คดีนี้จับได้แล้วสามนะคะก็คือไหมไหมเป็นคนที่ไปเฝ้าเสี่ยแป้งที่โรงพยาบาล
ครับ
เราเองก็ยังคิดอยู่เลยว่าพี่ลน
อืม
ออกจากเรือนจำมาเราจ้างคนเฝ้าไข้ได้เหรอคะ
ปกติมันไม่มี
เออ
ไม่มีหรอก เอาง่ายๆนะเรือนจำทุกเรือนจำมันต้องมาตรฐานเท่ากันใช่ไหมทำไมเรือนจำแห่งนั้นถึงได้และเรือนจำในกรุงเทพไม่ได้
อืม
เอออันนี้เป็นคำถามปกติก็ไม่ได้อยากจะถามกรมราชทัณฑ์บ่อยนะแต่เรื่องนี้รู้สึกว่างานจะเข้าเยอะเหลือเกิน
ค่ะแล้วก็ยังมีคนชื่อหมวยค่ะเป็นคนที่ติดต่อประสานซื้อโทรศัพท์แล้วก็ไปจ้างไหมมาเฝ้าไข้ก็ไปหลอกไหมอะค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วยได้สำเร็จเดี๋ยวเสี่ยแป้งนาโนดจะให้เงินสองแสนแล้วก็ให้บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตสุดท้ายได้มา สองพัน แล้วถูกจับด้วย
เราว่านะ
บ้านที่ภูเก็ตเหรอคะไม่ได้ยังไม่ได้เลยค่ะ
ได้หมายแทนนะเนี่ยบ้านไม่ได้ได้หมายแทน
ค่ะ และล่าสุดที่จับได้ก็คือบอยคเนศไปจับได้ที่โรงหนังเลยค่ะไปดูสัปเหร่ออยู่แล้วจังหวะที่ออกมาจากห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อน
ถูกจับ
ไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อ
แล้วพลาดก็คือ Facebook Check In
อ๋อ
พิกัดโรงหนัง
ทำไม
ค่ะ ตำรวจตามเจอตอนแรกปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องแต่สุดท้ายแล้วยอมรับสารภาพแล้วนะคะว่าเป็นคนที่เอากระเป๋า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากไหมเข้าไปให้กับเสี่ยแป้ง
เรื่องเสี่ยแป้งยังมีอีกเยอะเดี๋ยวขอช่วงหน้ากลับมาเติมให้จบก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าครับโหนกระแสแต่เช้าครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะตามต่อกระแสของเสี่ยแป้งนาโนดเมื่อกี้นี้ที่ค้างไว้ก็คือผู้ต้องหาที่จับได้ที่ชื่อว่าบอยหรือคเนศเป็นคนที่เอากระเป๋า
ครับ อืม
ซึ่งในกระเป๋ามีทั้งโทรศัพท์มือถือครีมตัดเหล็กมีปืนแล้วก็เสื้อผ้าให้กับเสี่ยแป้งเปลี่ยนตอนแรกปฏิเสธแต่สุดท้าย
อืม นี่มี ครีมตัดเหล็ก
ใช่
ปืน
มีปืน
แม่แต่ละอย่างเอาเข้ามาได้ยังไงก่อน
ค่ะ ค่ะเอาไปส่งให้กับไหมแล้วก็ไหมก็ให้กับเสี่ยแป้งเสี่ยแป้งก็ตัดโซ่ตรวน
<laughs> ต่อเลยครับ คือไอ้ที่พูดมาเนี่ยทุกคนที่พูดชื่อมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
เออ
<laughs> ทุกคนให้ทุกคนเนี่ยให้การว่าไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
แต่มันใช่ไหมอ่ะปืนที่ตัดเนี่ยเนี่ยกระเป๋าอย่างเงี้ย
ค่ะเนี่ยในบอยคเนศแต่ว่าคืนแรกที่เอาครีมไปตัดไม่สำเร็จนะคะก็เลยไปคืนที่สองที่เอากุญแจผีไปให้แล้วเสี่ยแป้งก็ใช้กุญแจผีไขที่มือก่อนแล้วก็ไขที่เท้าแล้วก็ใช้เท้ารูดออกจากสายอยู่
อืม
สุดท้ายแล้วหนีได้แล้วจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับอย่างที่บอกก็คือดูหนัง
อ่า
กำลังดังเลยค่ะสัปเหร่อแล้วตำรวจจับได้ทางแม่ของบอยพอรู้ว่า ลูกถูกจับเพราะว่าไปยุ่งกับเรื่องของคดีแบบนี้
ครับ
แม่ ด่าเละ
แม่มาช่วย
แม่แม่มาช่วยด่า
มีเสียงไหม
ถึงตอนลูกติดตาม พ่อแม่ไม่ได้ทำปลื้อนะพอลูกว่าเรื่องลูกทุกสบายเรื่องลูกมาช่วยทุกอย่าง ซึ่งลูกคิดได้ปลื้อเอาสมองฝั่งไหนไปเยี่ยมนักโทษเด็ดนั้น ทำได้ปลื้อล่ะลูก พ่อแม่ทำทำงานกับตายช่วยทุกอย่างเรามาถึงเออทำให้ทุกชิ้นทุกอย่างมาเออมันตัวกับใจเป็นคนดี
แต่คดีนี้เหมือนหนังจริงนะคะ
ครับและยังไม่จบด้วย
ค่ะมาดูเรื่องนี้
เดี๋ยว เราไปดูกันหน่อยดีกว่าที่สุพรรณบุรีมีกรณีของพระที่เขาเปิดสำนักกรรมฐานอีกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ครับเขารักษาโรคด้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพี่หมวยรู้ไหมว่าในการรักษาโรคของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการเจาะเข้าไปในร่างของคน
เป็นรูเลยค่ะ
เป็นรูครับอ่า
ค่ะ
อยู่ที่อำเภออู่ทองนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำรวจป้องกัน บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบเนี่ยนะครับ เข้าไปจับเลยนะไปจับกลุ่มตรวจค้นสำนักพระกรรมฐาน ศากยารามวัดเขาพระครุฑ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยจากการอวดอ้างว่าสามารถรักษามะเร็งเบาหวานและโรคร้ายอื่นๆได้ภายในสามเดือนอ่านี่นะนี่ตำรวจเขากำลังไปไปจับคือจริงๆแล้วเรื่องนี้จะไม่เป็นเรื่องนะครับถ้าในการรักษาเนี่ยไม่มีการเจาะ ไม่มีการใช้เข็มเนี่ยแหละครับเข็มที่ว่านี่ก็คือเข็มที่เราใช้สักเข็มฉีดยาใช้เจาะเข้าไปในตัวคือการเจาะแบบนี้จะต้องได้รับการอนุญาตและก็มี ใบรับรองจากสาธารณสุขในการใช้ให้สามารถทำได้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยจะเป็นความผิดตามกฎหมายหลายอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาบอกว่ามีการใช้ยาด้วยเหรอพี่หมวย
มีการใช้ยาด้วยแล้วก็เจาะด้วยที่พี่รนบอกว่าใช้เข็มเจาะเขาบอกว่าเข็มนั้นเรียกว่าจักรเพชรนะ
เข็มจักรเพชร
จักรเพชรแล้วเจาะไปเป็นรูแบบนี้เพื่อจะดูดพิษออก
มันเหมือนเข็มจักรเย็บผ้า
ค่ะคือทางตำรวจเนี่ยต้องแฝงตัวเข้าไปเป็นผู้ป่วย
โอ้
พอเข้าไปปุ๊บค่ะทางพระนรสีห์แล้วก็ทีมงานอีกห้าคนรวมทั้งหมดหกคนนะคะที่ถูกตำรวจไปจับในวันนั้นคือพอไปถึงก็จะทักเลยค่ะหน้าดำๆหน้าหมองตาเหลืองแบบนี้มะเร็งแน่ๆแล้วตำรวจที่ไปที่แฝงตัวไปอะค่ะเป็นตำรวจร่างกายกำยำแต่ถูกทักว่าเป็นมะเร็งถึงสามมะเร็ง
ครับ แล้วเป็นไหม
จริงๆไม่เป็นนะคะตำรวจเสี่ยงตายตำรวจบอกว่าเพื่องานผมก็ทำเพราะว่าเป็นทั้งมะเร็งตับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็เลยต้องเจาะตามกระบวนการรักษาค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็มีการให้สึกวันนั้นเลยนะครับสำหรับอดีตพระนรสิงห์สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นการอวดอุตริอย่างหนึ่งสำหรับสงฆ์นะสงฆ์เนี่ยเขาจะไม่อวดกันว่าสามารถรักษาโรคได้อย่างกรณีการเจาะเนี่ยเข้าใจว่าพยายามอ้างว่าสามารถกำหนดกำลังจิต ใส่เข้าไปในตัวได้
อืม
ญาติโยมก็เลยเชื่อเพราะเห็นเป็นพระด้วยแต่ที่หนักกว่านั้นคือมันมีการบรรจุยาแล้วเอาขายอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ยาตัวนี้นะครับถ้าจะขายกันนะพี่หมวยจะต้องมีใบอนุญาตหรือเป็นหมอเภสัชกรหรือแพทย์แผนไทยที่มีใบอนุญาตถึงจะทำได้
โอ้เนี่ยค่ะบรรจุใส่เม็ดแคปซูล แบบนี้เลยที่ทางเจ้าหน้าที่ไปยึดมาได้
เนี่ย ประเด็นที่ตำรวจเขาต้องไปจับคืออย่างนี้รู้หรือเปล่าว่าข้างในมีอะไรเรากินเข้าไป
ค่ะ
เราไม่รู้เลย ส่วนผสมอะไรก็ไม่ได้บอกมาให้ชัดแล้วมันไม่มีการตรวจสอบผ่านอย.การขายของรับประทานเข้าไปเนี่ยนะครับมันต้องมีอย.รับรองก่อนไอ้อย่างเงี้ยเขาผสมอะไรมาไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกว่าเป็นแคปซูลรักษาโรคแบบครอบจักรวาล
ผมอะนะเชื่อว่ามันคงมีแหละแต่มันคงไม่ใช่ตรงนี้
อืม
<laughs> มันคงไม่ใช่ว่าการไปเจาะแล้วมันจะรักษาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากได้สมุนไพรที่มันถูกต้องตามกฎหมายสาธารณสุขจังหวัดลองไปถามที่ว่ามีสมุนไพรที่อยากได้ไหมบางทีสำนักเนี่ยเขาก็เอามาจากในนี่แหละเอามาขาย แล้วก็ตอนหลังมามันนั่งตอกเอง
ค่ะ
มันผิดกฎหมายนี่ก็เลยโดนจับกันทั้งสำนักเลยเป็นไงอ่ะ
แล้วแบบนี้เสียโอกาสในการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะคือเขาอวดอ้างว่าเขาสามารถรักษามะเร็งได้หายภายใน
ครับ
หนึ่งถึงสาม เดือน
ครับ
แบบนี้ถือว่าฉ้อโกงประชาชนด้วยไหมคะ
เขาโดนทั้งฉ้อโกงประชาชนโดนทั้งพรบเวชเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ แล้วโดนบุกรุกพื้นที่ป่าด้วยค่ะ
อันนี้ข้อหาแยกย่อยมา
อืม
เดิมถ้าไปเปิดสำนักใหญ่ก็คงไม่โดนขนาดนี้
เอามาเตือนภัยกันนะคะ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้าประจำอาทิตย์นี้ค่ะทุกเช้าวันอาทิตย์เราจะเจอกันแบบนี้นะคะกระแสที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งแง่มุมทางกฎหมายวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ